ไผโทรมาวะ โอ้ยแม่นหยังอันนี้เจ้านี่กูโทรมาบัดนี้ ว่าจั่งใดเพื่อนรัก
เออ มึงอยู่ไส มึงจำได้อยู่บ่ที่มึงนัดกูหั่นน่ะ ปีใหม่แล้วได้
เออ กูก็จำได้นั่นแหละ กูยังบ่ทันได้มีเด้ซั้นน่ะ
คือคัก เงินบ่ใส่กูนี่ นัดแล้วบ่เป็นนัดเนาะมึงนี่เนาะ
เอาจั่งซี้ซะ เดี๋ยวกูสิพามึงไปเลี้ยงข้าวขัดดอกก่อนได้บ่ล่ะ
เอาแต่อันแนวกินนั่นแหละมาหลอกกูมึงนี่
โอ้ย กูสิพาไปกินอาหาร กูสิบอกบ่อนเนี่ยสุดยอดเลยเพื่อน อาหารหลักร้อย วิวหลักล้าน กูว่ามึงต้องมักแน่นอน
เออ โอเค เดี๋ยวกูไปหาซะนะ เออ มึงอาบน้ำทากูโลดเดี๋ยวกูไปหา โอเค โอเค แค่นี้ละ
เออจ้า เพื่อนรักกูรักมึงเด้อ จุ๊บจุ๊บ อีโง่สิพามึงไปล่องตมนี่มึงมาแล้วแหม
ว่าแล้วมึงมาขีดตัวกู ไปกินข้าวหามึงหยังพากูมาหาปลานี่
เอาก็นี่เด้ วิวหลักร้อย
โอ้
ราคาหลักล้าน ราคาหลักล้าน
มึงนี่คักเนาะ
ที่ดินก็เป็นหลักล้านพู้นเด้นี่เพื่อน แล้วมึงสิไปบ่นี่
เออ ไปก็ไปได้มาแล้ว
จมอยู่นั่นแหละมึงนี่ โอ้ย
ก็มึงขีดตัวกูเนาะ
เอ้าก็นี่เด้ก็วิวหลักร้อย
พากูมาเบิ่งดูนี่
ราคาหลักล้าน
ฝนกระตกเอา
เอามาเอา
มึงตัวกู
จมหาแตกเอียง
ตัวกูเนาะมึงเบิ่งดูนี่
มา ย่างดีๆเดี๋ยวก็ลื่นนั่น
พากูมาสิบ่
มึงเบิ่งนี่แหละวิวหลักล้าน กับแก้มมานี่
กับแก้มบ่มื้อนี่
เออ นี่แหละมึงบ่มักสิ
มักตัวของมักกูได้นี่น่ะ
นั่นๆมึงเห็นบ่นั่นน่ะ
โอ้ ปลา สองตัวมันมานำกันเลยเป็นหมู่ตัวนี้
มึงเชื่อกูบ่กูบอกแล้วว่าวิวหลักล้าน นี่แหละของกินเฮาน่ะ
วางไว้วางไว้เบิ่งกันนะ
มึงอย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลง
โอ้
นี่เด้ มันหนีแล้วแม่เอ้ยบ่ทัน
เอา
โอ้ยมันก็ได้ต่อ
มาจับซอยกูแม่ โอ้ย
เออเข้ากูแม่เอ้ยมามึงจับดีๆอย่ากระดิกนี่
โอ้ยเอา ตัวนั้นมา
โน้มเพื่อนมันมาอยู่ข้างๆนี่นะมึง
งมมันมักอยู่นี่แหละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออกัดกู อุ้ย
เฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่ ทำอะไรกัน
หาปลาแล้วเนี่ยมาแม่มาแม่
มา โอ้ยหมวกนี่ก็เคียงไว้
มาหาปลาน้ำกัน
หาปลาบ่ได้นี่
เออมามาปลาคอตัวบักใหญ่เดี๋ยวลงมาลงมา
มา เร็ว เยอะไหมเยอะไหม
มา
ได้เยอะไหมอ่ะฮะ
เยอะมาก
เอามามือป่าอยู่เนี่ย
โอ้ยกูเห็นลูกกบบึง กูเห็นลูกกบลูกกบลูกบึง สักเพื่อนสั่น
ปลามาแม่
อุ้ยแถว โอ้ยบังใหญ่บังใหญ่จับดีๆมันจะรุด โอ้มันอยู่ในโกนบักหลาย แล้วจะจับออกไปจับกบ เบิ้งเพื่อนให้กบ
ได้อีกแล้วบ่
ได้ก็บอกไง เอายกหูไปตั้งเลย ตื่นด้วยกู เออฝนสิตกแล้วนี่
ตกแล้วเฝ้าไว้
เออแป๊บเดียว มืดครึ้มมาแล้ว
ไปย่างไปเผาถ่าน
เอาบอนไหน
บนนั่นแหละ
บอนนี่เนาะย่างบอนนี่เนาะ
เออถากถากอย่าขุดเลยถากถากเอา
เออถากถาก พ่อบอก พ่อบอกนะ ตีวงใหญ่ๆกว้างไหม ไปละ
ยางมันหวังติดมันไม่ทาง
รีบนะ ใส่มาหมด อ้าวฝนคือสิลงแล้วบัดนี้
กินได้คือเก่า
ฝนสิสู้ไฟบ่ ถ้าตกหน่อยๆนะ วางเลยเพื่อน
คักอีหลีวิวหลักลอยมั้ง
อาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน คักบ่
คักว่า
ใส่ได้นี่
บ่ต้องใส่
มันต้องมีอีกนะ
ต้องมีอีก
มันต้องมีก้อนหิน ตั้งขึ้นนะ เอามาข้าวบอกมาข้าวมาขางหนึ่งบอก นั่น
นี่ด้วยนะ ดี
ทำนี่เนาะ
เออสำนั่นแหละตอนพอดีกิน
พอดีตอนไผ่ตอนมันนั่น เดี๋ยวนิ้วเนี่ย
เออของสั่นแหละ
เออจุดไปด้วย
เออสั่นแหละระวังมือ
ระวังนิ้ว
ก้นบ่
นิ้ว น้ำน้อยไปเลย
โอ้ย
พอ
บานกันเลย
ทิ้งวางสากไปสาก ฐานมึงแยมไปแม่วางโครงหม้อนะพอดี
บ้านี่นะ
แบบวัน
เอาเพื่อน
เห็ดสมๆเนาะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่ต้มยำ
เออใส่นั่นแหละต้มยำ
ไฟแรง
พริกมาใส่อีกบ่ล่ะ มันจะออกคาวไงแล้วไม่ได้ต้มยำ
เอามา ชึบใส่เยอะๆเลยเนาะ
ลื่นจริงๆนะ
มา ซอยกันก่อน
ติดอะไรฮะได้ละ โอ้โห
โอ้ได้ละได้
อีกอัน
ชิม
จับถาด
ปึ๊บ โอ้ย
เอานั่น
เอามาเคลียร์ลง ปลาคอใหญ่
ต้มสุก
เราต้องเอาใบไม้ลง
หิน เอาหินมาให้หน่อย
เอาใบไม้ลงไป ย่างปลาช่อนตัวบะเริ่ม
ทีมต้มยำพากันคนเอาของอันนั้นใส่กันมาสั่ง อันนี้เร่งให้มันสุกพอดี เอาเหนียวไหม
แซ่บ
เอาเหนียวไหม
อร่อย
กินกลางฝน
ฝนมาแล้ว
ฝนก็ตก
มาแล้วรีบไป
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยฝนมาแล้ว
ฝนตกมาแล้วหัวมัน
ไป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 ฝนมาฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
ฝากกด
บ๊ายบายฝนตกไป
ไลค์กดแชร์ด้วย
ไปบ๊ายบายฝนตกแล้ว
มาแล้ว
ไปกันนะ
ไปไปไป ถือได้ไหม
ไม่ได้เลย ต้องถือได้
ถือได้อันคนเดียวก็ถือได้
จับของ